ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่ หกสิบเอ็ด ยุคก่อนสงคราม วีเดินมุ่งหน้าไปยังพื้นที่หินในหุบเขาโยโนภู มอนสเตอร์ยติปรากฏตัวเป็นครั้งคราวในบริเวณที่กองหินทับถมกัน แต่พวกมันจัดการได้ง่ายและให้ค่าประสบการณ์พอสมควร ดูเหมือนว่าจะมีวัตถุดิบพอแล้ว วีสำรวจก้อนหินและยิ้มอย่างพอใจ เขาติดตามซียุนมาหลายวัน ทำหน้าที่เป็นคนรับใช้ ดูแลเธอและทำอาหารให้เธอ อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุนี้เอง เขาจึงสามารถพัฒนาทักษะการแกะสลักไปได้อีกขั้น แรงบันดาลใจที่งดงามเป็นสิ่งสำคัญ หากใครต้องการสร้างสรรค์งานศิลปะ ซือยุนมีเรียวขาสีขาวเนียน ผมสีดำสนิท และเอวคอดกิ้ว เธอยังมีลำคอและกระดูกไหปลาร้าที่งดงาม นำไปสู่ใบหน้าที่เกือบจะเปล่งประกาย รูปลักษณ์ที่คุณจะไม่มีวันเบื่อ แม้ว่าจะมองดูเป็นปี ด้วยเธอเป็นแบบจำลอง เขาประสบความสำเร็จในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกหลายชิ้น และในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้ทักษะการแกะสลักขั้นสูง ยืนยันสกิล มอบชีวิตให้ประติมากรรม มอบชีวิตให้ประติมากรรม เทคนิคที่คิดค้นโดยจักรพรรดิไกฮา ปรมาจารย์แห่งการแกะสลัก ซึ่งทำให้สามารถมอบชีวิตให้กับประติมากรรมได้ ข้อกำหนด สกิลนี้ต้องการทักษะการแกะสลักขั้นสูง สกิลนี้ใช้มานา ห้าพัน หน่วยนอกจากนี้ ค่าสถานะศิลปะของผู้ใช้จะลดลงอย่างถาวร สิบ หน่วยและเลเวลตัวละครจะลดลง สอง เลเวล คำเตือน ประติมากรรมมีความภาคภูมิใจในตนเองสูง พวกมันจะต่อสู้หากเห็นประติมากรรมที่คล้ายกับตนเอง ทุกครั้งที่ใช้ สเตตัสศิลปะจะลดลง สิบ หน่วยและเลเวลจะลดลง สอง เลเวล ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ใช่สกิลที่จะใช้กันง่ายๆ อย่างไรก็ตาม หากไม่ได้ใช้ มันก็ไม่สำคัญว่าเขาจะมีมันหรือไม่ ถึงอย่างนั้นเขาก็จะไม่ค่อยได้ใช้มันนัก เนื่องจากค่าใช้จ่ายที่สูง เขาจะเก็บมันไว้ใช้เมื่อจำเป็นจริงๆ เท่านั้น มันเป็นการลงทุน มันเป็นการเสียสละที่จำเป็นเพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะการต่อสู้ ปีดิหยิบมีดแกะสลักของซาฮับออกมาและเริ่มแกะสลัก เขาจะแกะสลักมอนสเตอร์เพื่อทำให้มีชีวิต มีออร์คและดาร์กเอลมากมายอยู่แล้ว ฉันน่าจะสร้างอะไรบางอย่างที่จะช่วยในการบัญชาพวกมันได้ดีกว่า วีดึกเริ่มแกะสลักปีกยาว กรงเล็บแหลมคม และท้องที่หนาเพื่อสร้างประติมากรรมไวเวิร์น ไวเวิร์นเป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง เลเวลเฉลี่ยของพวกมันเกิน สามร้อยแปดสิบ และผิวหนังที่แข็งกระด้างของพวกมันค่อนข้างทนทานต่อทั้งดาบ และเวทมนต์ในขณะที่บิน ความเร็วของพวกมันก็เทียบเท่ากับม้าที่กำลังวิ่ง แต่ถึงแม้เขาจะสามารถสร้างรูปร่างขึ้นมาใหม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าประติมากรรมนั้นจะแข็งแกร่งเหมือนกับสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม ความแข็งแกร่งของมันจะถูกกำหนดโดยค่าสถานะศิลปะของเขา และถึงแม้รูปร่างจะคล้ายกันแต่ความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่งก็จะเห็นได้ชัดเจน เมื่อเทียบกับของจริง ฉันมีเวลาไม่มากนัก ดังนั้นประติมากรรมคงต้องหยาบไปหน่อย หากประติมากรรมได้รับชีวิต สเตตัสของเขาจะหายไปและเลเวลของเขาก็จะลดลง แน่นอนว่าเขาอยากจะสร้างประติมากรรมในระดับสุดยอดหรือระดับคลาสสิก แต่เสียดายที่เขาไม่มีเวลาพอสำหรับสิ่งนั้น และเขาต้องทำมันอย่างลวกๆ และเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดในอก ถึงแม้เขาจะตั้งใจแน่วแน่ที่จะสร้างไวเวิร์น วีเดก็แทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ประติมากรรมที่สร้างขึ้นโดยปราศจากความใส่ใจ แม้แต่โดยปรมาจารย์ช่างแกะสลักก็คงไม่ออกมาดีนัก แต่นี่คือประติมากรรมไวเวิร์นที่มีความสูงกว่า สิบ เมตร และเขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะทำมันเสร็จหรือไม่ แม้ว่าเขาจะทุ่มเทความพยายามทั้งหมดและทำงานติดต่อกันสองคืน เขาก็มีเวลาพอแค่ร่างโครงร่างทั่วไปของไวเวิร์นเท่านั้น ชิ้น ชิ้นงานดี คุณสร้างไวเวิร์นสำเร็จแล้ว ผู้ครองน่านฟ้า มอนสเตอร์ที่ดุร้ายและแข็งแกร่ง ซึ่งยืนอยู่บนจุดสูงสุดของสัตว์ร้ายทั้งปวง พวกมันชอบกินม้าทั้งตัว และบางครั้งพวกมันก็จะล่าปลาที่ว่ายอยู่ในแม่น้ำ ไวเวิร์นมีความภาคภูมิใจในตนเองสูง หากคุณยิงพวกมันด้วยธนูขณะที่พวกมันกำลังบิน พวกมันจะให้คุณลิ้มรสความตายในทันที มอนสเตอร์จะรักษาระยะห่างจากรูปปั้นด้วยความกลัว คุณค่าทางศิลปะ เจ็ดร้อยห้าสิบ โบนัสพิเศษ ดอกจัน การฟื้นฟูพลังชีวิตและมานาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลากลางวัน ดอกจัน ความเร็วในการบินเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกจัน ความคล่องแคล่วเพิ่มขึ้น ห้า หน่วย ดอกจัน พละกำลังเพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วย ดอกจัน ค่าสถานะทั้งหมดเพิ่มขึ้น สาม หน่วย ความสามารถพิเศษของมอนสเตอร์ที่อยู่ใกล้เคียงจะอ่อนแอลงในเวลากลางวัน มอนสเตอร์ไม่สามารถเข้าใกล้รูปปั้นได้ เอฟเฟกต์เหล่านี้ไม่สามารถรวมกับเอฟเฟกต์ของประติมากรรมอื่นๆได้ ชิ้นงานดีที่สร้าง เสิร์ฟสอง ดอกจัน ทักษะการแกะสลักดีขึ้น ดอกจัน ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น หก หน่วย ดอกจัน ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วย ดอกจัน เสน่ห์เพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วย ดอกจัน ความน่าดึงดูดเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วย โดยทักษะการแกะสลักขั้นสูง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทุ่มเทความพยายามมากนัก แต่ผลงานก็ออกมาเป็นชิ้นงานดี ถึงกระนั้น เนื่องจากเขาเป็นช่างแกะสลักที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงอยู่แล้ว ชื่อเสียงของเขาจึงไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก เขาได้ผ่านจุดที่จะมีชื่อเสียงจากการแกะสลักชิ้นงานดีไปแล้ว ตอนนี้แทนที่จะสร้างชิ้นงานดี การได้รับชื่อเสียงจากการทำ quest และการล่าสัตว์นั้นง่ายกว่ามาก นั่นหมายความว่าหากต้องการได้รับชื่อเสียงจากการแกะสลักมากขึ้น เขาจะต้องแกะสลักชิ้นงานระดับสุดยอด นอกจากนี้ค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้มากนักเช่นกัน จำนวนค่าสถานะที่เขาได้รับจากประติมากรรมในระดับนี้ลดลงอย่างมาก เนื่องจากทักษะการแกะสลักของเขาพัฒนาขึ้น เพื่อให้ได้รับค่าสถานะเพิ่มขึ้นมากเท่าในอดีต เขาจะต้องสร้างประติมากรรมระดับสุดยอดหรือดีกว่านั้น เอาละช่างแกะสลักที่มีชื่อเสียงไม่อาจจมอยู่กับผลงานของตนเองได้ เขาต้องท้าทายตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาการแกะสลักของตนเอง เอาละถึงเวลาใช้ skill ใหม่นี้แล้ว เนื่องจากมันเป็นชิ้นงานดีจริงๆ เขาจึงเสียใจกับการสูญเสียเล็กน้อย แต่พีก็ยังลังเลที่จะเปิดใช้งาน skill มันยากที่จะทำ quest ที่จำเป็นเพื่อให้ได้รับค่าประสบการณ์ และเขาก็เพิ่งจะเลเวล สองร้อยเก้าสิบเก้า เขาต้องการค่าประสบการณ์อีกเล็กน้อยเท่านั้นก็จะถึงเลเวล สามร้อย แต่ถ้าเขาใช้ skill นี้ เขาจะอยู่ห่างจากเป้าหมายนี้ไปอีกสองเลเวล เอาละ ต้องทำแล้วมอบชีวิตให้ประติมากรรม วีจะสัมผัสศีรษะของไวเวิร์นเบาๆ รอยร้าวเล็กๆ เริ่มก่อตัวขึ้นบนพื้นผิว ปะสะซะ เหมือนลูกเจี๊ยบที่ฟักออกจากไข่ ไวเวิร์นก็ทะลุเปลือกของรูปปั้นออกมา ดอกจัน คุณได้มอบชีวิตให้กับประติมากรรมแล้ว พลังของประติมากรรมขึ้นอยู่กับระดับของค่าสถานะศิลปะ ค่าสถานะศิลปะปัจจุบันคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ดังนั้นเลเวลพื้นฐานของประติมากรรมจะเป็น สามร้อยห้าสิบเก้า อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมอนสเตอร์เป็นประเภทบิน จะมีการปรับลดเลเวล สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ จะมีการมอบคุณสมบัติพิเศษสองอย่างให้กับประติมากรรมเมื่อได้รับชีวิต ความสามารถพิเศษจะแตกต่างกันไปตามรูปแบบและคุณภาพของประติมากรรม ธาตุลม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธาตุไฟ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการบินของสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างมาก และสิ่งมีชีวิตจะต้านทานเวทมนต์ไฟได้บางส่วน ดอกจันใช้มานาไป ห้าพัน หน่วย ดอกจันเลเวลลดลง สอง หน่วย เนื่องจากการลดลงของเลเวล ค่าสถานะที่ได้รับการอัปเกรดล่าสุด สิบ หน่วยจะถูกหักออก ค่าสถานะจะกลับคืนมาเมื่อคุณได้รับเลเวลที่เสียไปกลับคืนมา ดอกจัน ค่าสถานะศิลปะลดลง สิบ หน่วย ค่าสถานะนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งผ่านกิจกรรมใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแกะสลักหรือศิลปะรูปแบบอื่นๆ โปรดระมัดระวังชีวิตของประติมากรรม เมื่อตายประติมากรรมจะต้องได้รับการมอบชีวิตใหม่อีกครั้งเพื่อคืนจิตวิญญาณของมัน ประติมากรรมไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้หากถูกทำลายจนหมดสิ้น ช่างเป็นปาฏิหาริย์แท้ๆ เขาได้สร้างไวเวิร์นที่มีชีวิตขึ้นมา ว้าวเป็นไปด้วยดีเลย ปิดสำรวจสิ่งที่เขาสร้างขึ้น การมอบชีวิตให้กับประติมากรรมดูเหมือนจะเป็นสกิลที่สะดวกสบายมาก การสร้างประติมากรรมที่มีพลังขึ้นอยู่กับค่าสถานะศิลปะ ประติมากรรมที่มีพละกำลังมหาศาลและความคล่องแคล่วสูง ซึ่งสามารถเคลื่อนไหวและต่อสู้กับมอนสเตอร์ได้ สำหรับอาชีพช่างฝีมือที่ไม่เหมาะกับการต่อสู้ สกิลแบบนี้เหมือนความฝัน สกิลนี้ถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ช่างแกะสลัก จักรพรรดิไกฮาฟอนอาเพน ผู้ที่รวมทวีปทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวเป็นคนแรก แน่นอนว่า นอกจากพลังต่อสู้ของประติมากรรมแล้ว ยังมีประโยชน์อื่นๆ อีกมากมาย เช่นเดียวกับสกิลนี้ซัมมอนเนอร์และเอเลเมนทัลลิสามารถเรียกสิ่งมีชีวิตและนำพวกมันไปต่อสู้ได้ สำหรับอาชีพเหล่านั้น ไอเทมหรือค่าประสบการณ์ใดๆ ที่ได้รับจากสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกออกมาจะถูกโอนไปยังซัมมอนเนอร์ อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงประติมากรรม พวกมันจะเก็บค่าประสบการณ์และเลเวลไว้เป็นของตัวเอง ความแข็งแกร่งเริ่มต้นของประติมากรรมขึ้นอยู่กับค่าสถานะศิลปะ แต่ถ้าได้รับการนำทางที่ดีโดยช่างแกะสลัก มันก็จะเติบโตแข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งขึ้น ประติมากรรมที่มีชีวิตมักจะแข็งแกร่งกว่าเอเลเมนทัลและสิ่งอัญเชิญอื่นๆที่คล้ายคลึงกันเล็กน้อย นอกจากนี้ยังไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับจำนวนประติมากรรมที่สามารถใช้งานได้ในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามมีความแตกต่างที่สำคัญระหว่างสิ่งอัญเชิญและประติมากรรมที่มีชีวิต เมื่อพวกมันถูกฆ่า เมื่อสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกตาย ซัมมอนเนอร์สามารถใช้ความสามารถในการเรียกมันกลับมาใหม่ได้ เป็นเรื่องปกติมากที่เอเลเมนทัลจะถูกฆ่าในการต่อสู้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จำเป็นในการเรียกมันกลับมาใหม่ก็คือมานาเพียงเล็กน้อย ดังนั้นมันจึงเป็นการสูญเสียเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่มันแตกต่างกันสำหรับประติมากรรมที่มีชีวิต หากประติมากรรมที่มีชีวิตได้รับบาดเจ็บถึงแก่ชีวิต พลังชีวิตที่มอบให้ก็จะออกจากมันไป และหากมันถูกทำลายจนหมดสิ้นและชิ้นส่วนกระจัดกระจาย ก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้ ในบางแง่มุมพีเตอร์กลัวการสูญเสียประติมากรรมที่ได้รับชีวิตจากการเสียสละสองเลเวลและค่าสถานะศิลปะสิบหน่วยมากกว่าการตายของตัวเองเสียอีก มันไม่ใช่สกิลที่จะใช้โดยประมาท อย่างไรก็ตาม หากฉันเพิ่มค่าสถานะศิลปะ มันอาจจะพิสูจน์ได้ว่ามีประโยชน์มากจริงๆ ค่าสถานะสูงสุดของช่างแกะสลักคือค่าสถานะศิลปะ หากใช้อย่างถูกต้อง มันสามารถชดเชยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่แย่โดยทั่วไปได้ ช่างแกะสลักที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ก็สามารถสร้างประติมากรรมให้ต่อสู้แทนได้ ต่อหน้าต่อตาเวียไวเวิร์นกางปีกและหันกลับมา ศีรษะของมันใหญ่เท่าคนทั้งคน ท้องของมันป่องออกมา ขณะที่มันพูดเป็นครั้งแรก ท่านอาจารย์ พาหนะที่ซื่อสัตย์ วีเดรู้สึกยินดีอย่างท่วมท้น ใช่ฉันคือเจ้านายของแก อย่างไรก็ตาม ไวเวิร์นมีคำถามหลังจากมองดูร่างกายของมันด้วยสีหน้าไม่พอใจ ทำไมฉันถึงน่าเกลียดขนาดนี้ ท่านแกะสลักฉันด้วยเท้าหรือเปล่า ฉันผิดหวังจริงๆ ที่เกิดมาน่าเกลียดแบบนี้ ประติมากรรมมีความภาคภูมิใจในตนเองสูงจริงๆ ไวเวิร์นไม่พอใจกับรูปร่างของมัน และไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาไม่มีเวลามากพอที่จะแกะสลักร่างกายขนาดใหญ่ให้ละเอียดถี่ถ้วน ด้วยเหตุนี้จึงมีบางส่วนที่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก บางส่วนของไวเวิร์นถูกแกะสลักอย่างหยาบคายไวเวิร์นจึงเป็นประติมากรรมที่หยาบและไม่สมบูรณ์จริงๆ เอาละฉันเป็นคนให้ชีวิตแก ดังนั้นฉันจึงเป็นพ่อแม่ของแก ตั้งแต่นี้ไป แกควรทำตามคำสั่งของฉันอย่างดีที่สุด แกควรจะเต็มใจที่จะเสียสละร่างกายของแกเพื่อช่วยฉันด้วยซ้ำ เพราะฉันคือพ่อแม่ของแก ถึงอย่างนั้นวีเดก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้การคลอดบุตรของเขาเสียเปล่า เขาไม่มีความคิดที่จะเสียไวเวิร์นไปหลังจากที่ให้ชีวิตมัน เพื่อให้ได้ประโยชน์จากมันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เขาตั้งใจที่จะเอาใจใส่มันอย่างเต็มที่ ไวเวิร์นไม่ได้เห็นด้วยกับมุมมองของวีดและมีบางอย่างจะพูด ฉันน่าจะไม่ได้เกิดมาเสียดีกว่า ไวเวิร์นหยิ่งยโสมาก และไม่ฟังเขา แต่ในไม่ช้าวีเดก็คิดอะไรออก คนช่างเรียกร้องแบบนั้น คงจะแพ้คำเยินยอ เขาจะต้องประจบประแจงไวเวิร์นอย่างละเอียด โดยเล่นกับความภาคภูมิใจของมัน ฝั่งนั้นหน้าของแกอาจจะดูเป็นเหลี่ยมเป็นสันไปหน่อย แต่มันก็ทำให้แกดูแข็งแกร่งและแมนขึ้นมากเลยนะ ว่าไหม ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไวเวิร์นที่หัวอ่อนถูกวีดผู้มีคารมคมคายหลอกล่อได้อย่างง่ายดาย ท่านนายดีจัง ดูเหมือนจะเป็นคนที่น่ารับใช้ ใช่แน่นอน ฉันสร้างแกขึ้นมา ตอนนี้ทำตามคำสั่งของฉันอย่างใกล้ชิด ครับ แต่ผมชื่ออะไรครับ วีเดต้องตัดสินใจตั้งชื่อให้ไวเวิร์นที่เขาให้ชีวิต ท่านนายครับ หาชื่อดีๆ ให้ผมด้วย นะครับ ไวเวิร์นมีความคาดหวังสูง ในฐานะประติมากรรมที่มีความภาคภูมิใจในตนเองมาก มันต้องการชื่อที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความภาคภูมิใจ วีเดครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจตั้งชื่อ เรียกแกว่าไวหนึ่งก็แล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันฟังดูดีครับ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าสุดยอดคนเทพบนท้องฟ้า ขณะที่วีพูด ไวเวิร์นก็กระพือปีก มันเป็นปีกที่แข็งแกร่ง ซึ่งสามารถควบคุมอากาศได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผมชอบมันมากเลยครับ ใช่มันเป็นชื่อที่ฉันเลือกมาเพื่อแกโดยเฉพาะไวหนึ่ง วีเดนักเจรจาคารมคมคาย ขอบคุณที่ตั้งชื่อให้ผมนะครับท่านนาย แต่มีบางอย่างที่ผมสงสัยครับ อะไร พี่น้องของผม ถ้าท่านสร้างประติมากรรมอื่นๆ เหมือนผม พวกเขาจะชื่ออะไรครับ วีเดคิดว่าจะเรียกตัวอื่นๆ ว่าอะไรเมื่อถึงเวลา เขาตัดสินใจตั้งชื่อพวกมันคล้ายกับไวหนึ่ง ไวสอง นั่นจะเป็นชื่อของพี่น้องคนต่อไปของผมใช่ไหมครับ ใช่ แล้วพี่น้องคนถัดไปของผมล่ะครับ ไวสาม เป็นชื่อที่ไพเราะมากเลยครับ ผมชอบพวกมันมาก ไวเวิร์นยังคงกระพือปีกด้วยความยินดี ในขณะนั้นวีเดก็มั่นใจในการตัดสินใจของเขา นี่แหละคือประเด็นทั้งหมดของการตั้งชื่อตามรุ่น ไวเวิร์นตัวอื่นๆ ก็คงจะพอใจกับชื่อของพวกมันเช่นกัน เหมือนกับเผ่าพันธุ์นกในลาเวียด เมืองแห่งสวรรค์ สิ่งมีชีวิตที่มีปีกทั้งหมดไม่ได้ฉลาดนัก ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าตัวนี้ถูกแกะสลักจากหิน หัวของมันแทบจะทำจากหิน ดังนั้นวิชจึงไม่แปลกใจเลยที่สติปัญญาของมันไม่ได้ดีไปกว่าหินมากนัก เราไปกันเถอะ แบกฉันไปด้วย ครับท่านนาย วีตปีนขึ้นไปบนหัวของไวเวิร์น วูบวูบ อีกกระพือสองสามครั้ง แล้วพวกเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศสู่แสงสว่าง พวกเขาอยู่สูงมากบนท้องฟ้า และเขาสามารถมองเห็นหุบเขาทั้งหมดข้างล่าง ขณะที่โผบิน วิสสังเกตเห็นจุดเล็กๆ ข้างล่างเป็นสวนดอกไม้และผลงานชิ้นเอกที่เขาแกะสลัก นั่นคือประติมากรรมที่แสดงถึงจิตวิญญาณภายในของซยุนอย่างแท้จริง ฉันไม่รู้ว่าเราจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่โอ้หญิงงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา วีสส่ายหัวด้วยความเสียดาย เธอควรจะรู้ได้แล้วว่าประติมากรรมเหล่านั้นทั้งหมดจำลองมาจากเธอ ครั้งหน้าที่เราเจอกัน ฉันจะระวังตัวให้มากขึ้น และภาวนาว่าทอจะไม่ฆ่าฉัน ไวเวิร์นที่บินอยู่ไม่พบปัญหาใดๆ จากมอนสเตอร์บนพื้นดิน ในขณะเดียวกัน วีเดก็ตะลึงกับทิวทัศน์เบื้องล่างจนพูดไม่ออก ในที่สุดเขาก็ออกจากหุบเขายูนูพูและขี่มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางของเขาเทือกเขายูโรคิ ซือยุนพยายามยิ้ม เธออยากจะยิ้มร่าเริงเหมือนรูปปั้นเหล่านั้น น้ำตาสามารถไหลได้ง่าย แต่การหัวเราะอีกครั้งเป็นไปไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เธอรู้สึกแบบนั้น หยดหยดหยด ริมฝีปากสีแดงของเธอขยับเล็กน้อย มันยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เธอกำลังยิ้ม เธอรู้สึกตื่นเต้นกับเหตุการณ์พลิกผันที่โชคดีนี้ บางทีฉันอาจจะหัวเราะได้ด้วยซ้ำ แต่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ใบหน้าของเธอก็เศร้าลง ยังมีสิ่งที่สำคัญที่เธอทำไม่ได้ เธอยังคงพูดหรือหัวเราะไม่ได้ ถึงแม้จะดูเก้งก้างไปบ้าง แต่รอยยิ้มนั้นก็สวยงาม และมันก็ทำให้ใบหน้าที่เคยขมวดคิ้วของเธอดูสดใสขึ้น ความงามผิวขาวที่มีรูปปั้นนับไม่ถ้วนที่แสดงถึงความงามของเธอ บนฉากหลังของหน้าผาหุบเขา เด็กสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างรูปปั้นอย่างโดดเดี่ยว ซือยุนรู้สึกว่าโลกเพิ่งจะสดใสขึ้นเล็กน้อย คลืดคลืด เสียงล้อรถบนพื้น เกวียนของพ่อค้าบรรทุกสินค้ากำลังมาถึงเมือง หลังจากเดินทางที่ยาวนานและยากลำบาก ในที่สุดมันก็มาถึงจุดหมายปลายทาง พ่อค้าที่นั่งคนขับหันไปหาชายที่นอนอยู่บนเกวียน ท่านครับ เรามาถึงแล้วครับ อย่างนั้นหรือ ชายคนนั้นกระโดดลงจากเกวียนเท้าแตะพื้น ดูเหมือนว่านี่จะเป็นอาณาจักรเพลน เขามีไหล่กว้างและใบหน้าสีแทนจากการถูกแดด ด้วยผมสั้นเกรียนและสีหน้าไม่รู้เรื่อง รูปร่างหน้าตาของเขาค่อนข้างธรรมดา กอมจีสี่ร้อยสี่สิบเก้า กอมจีสี่ร้อยสี่สิบเก้า มาถึงอาณาจักรเพลนอย่างปลอดภัย เลเวลของเขาค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ ซึ่งมีเลเวลเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม มีเหตุผลว่าทำไมเขายังคงอยู่ที่เลเวล สองร้อย เขาเข้าไปในป่าคนเดียวเพื่อล่ากวางตั้งแต่เลเวลห้าด้วยเป้าหมายเดียว เลือดกวางอร่อยสุดๆไปเลย เขาจำได้ว่าหลอดเหล็กแทงเข้าไปในคอกวางหลายครั้งก่อนที่มันจะตาย มันเป็นความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถแบ่งปันกับใครได้ ทุกอย่างเรียบร้อยดีสำหรับนักรบ ตราบใดที่เขามีดาบ กอมจีสี่ร้อยสี่สิบเก้า เดินทางด้วยฝีเท้าที่ยาวและก้าวอย่างที่ทรงพลัง เขามีเพียงเสื้อผ้าเก่าๆ และกระเป๋าที่เต็มไปด้วยดาบ เขาทุ่มเงินทั้งหมดที่หามาได้จากการล่าสัตว์ไปกับอาหารและดาบ นักดาบที่แท้จริงต้องการเพียงดาบ เกราะจะเป็นเพียงภาระ กอมจีสี่ร้อยสี่สิบเก้า กำลังมองหานักรบที่แข็งแกร่งและมีชื่อเสียงในอาณาจักรเพลน นักดาบนักรบอัดวิน พาลาดิน ตราบใดที่พวกเขาใช้อาวุธ อาชีพของพวกเขาก็ไม่สำคัญ เขาแค่อยากจะแข็งแกร่งขึ้น ฉันได้ยินมาว่าท่านเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองนี้ ฉันขอท้าบน ผู้ถูกท้าทายตกตะลึง เมื่อเห็นกอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า ในเสื้อผ้าเก่าๆ คนนั้นก็อดไม่ได้ที่จะถามเขา คุณบ้าไปแล้วหรือไง เลเวลของฉัน สองร้อยแปดสิบ เลเวลของคุณดูต่ำและคุณยังไม่ได้สวมใส่อุปกรณ์ที่เหมาะสมด้วยซ้ำ ฉันไม่ว่าอะไร คุณจะรับคำท้าไหม คนส่วนใหญ่ที่ได้รับการท้าทายจะตอบรับโดยไม่คิดมาก เพียงแค่คิดว่ามันเป็นความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ได้อย่าเสียใจทีหลังก็แล้วกันหลังจากที่ฉันชนะคุณแล้ว แน่นอนฉันจะไม่เสียใจ คนที่กอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า จะดวลด้วยคือพาลาดิน ด้วยเหตุผลบางอย่าง พาลาดินรู้สึกสังหรณ์ใจที่ไม่ดีเกี่ยวกับการดวล คุณแค่เดินเข้ามาท้าทายฉันด้วยเสื้อผ้าซอมซ่อแบบนั้น ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่สู้ให้ดีๆ หน่อยนะ โล่ศักดิ์สิทธิ์ พาลาดินร่ายโล่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสกิลพื้นฐานของเขา การคุ้มครองจากเทพแห่งสุริยะ พรแห่งนักรบ พาลาดินใช้พรเพื่อปกป้องตนเองและเพิ่มพละกำลังในการต่อสู้ พวกเขายังสามารถรักษาตัวเองในสถานการณ์คับขันได้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ คนส่วนใหญ่จึงหลีกเลี่ยงการดวลกับพาลาดิน พาลาดินสามารถรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็วมาก ดังนั้นหากคุณโจมตีไม่แรงพอ พวกเขาก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตมากกว่าที่เสียไป ดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบของพาลาดินถูกเคลือบด้วยแสงสีขาว เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นทุกครั้งที่ดาบถูกเหวี่ยง สกิลนี้ใช้มานาจำนวนมากเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ศาสตร์เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีของพาลาดิน ฉันมาแล้ว ทุกครั้งที่พาลาดินเหวี่ยงดาบ เปลวไฟสีขาวก็ปรากฏขึ้น กอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า กระโดดหลบเปลวไฟไปมา มันส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งการต่อสู้ยืดเยื้อนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งอันตรายสำหรับฉันมากขึ้นเท่านั้น กอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า วิ่งเข้าไปในกองไฟ แม้ว่าเขาจะเสี่ยงต่อการสูญเสียพลังชีวิตบางส่วนก็ตาม และชูดาบขึ้นขณะเข้าใกล้พาลาดิน หัววบวบวบพาลาดินที่ตกใจป้องกันการโจมตีด้วยดาบของเขา สไลด์ ดาบของกอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า เลื่อนผ่านดาบของพาลาดินเหมือนงู ข้อมือ คราวนี้ดาบของเขาเล็งไปที่ข้อมือของพาลาดิน อีกครั้ง พาลาดินก็หลบการโจมตีได้อย่างหวุดหวิด ในที่สุดดวงตาของพาลาดินก็คมกริบขึ้น เขาเคยเห็นการต่อสู้มานับไม่ถ้วน โดยปกติการดวลแบบนี้จะตัดสินกันด้วยเลเวลของผู้ดวล โดยปกติแล้ว การต่อสู้ที่มีความแตกต่างของเลเวลมากขนาดนี้ควรจะจบลงไปแล้ว คู่ต่อสู้ของเขากำลังต้านทานได้อย่างน่าประทับใจ แม้ว่าจะมีช่องว่างเลเวลมากก็ตาม เอาล่ะ พาลาดินยกดาบขึ้นแนบอก แล้วปล่อยมันลงมาด้วยกำลังทั้งหมด ฟาด พาลาดินตั้งสติได้แล้ว และเริ่มโจมตีด้วยดาบที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่อง พลังที่รวมอยู่ในดาบทำให้การโจมตีรุนแรงมาก คราวนี้เอคาตั้งใจที่จะต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น โดยไม่มีท่าทีวิตกกังวลแม้แต่น้อยกอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า เปลี่ยนท่าทางการต่อสู้ การโจมตีของคู่ต่อสู้ตรงไปตรงมามาก และเขาหลบได้อย่างนุ่มนวลด้วยการขยับเอวและข้อเท้า ดาบของเขาเฉียดสีข้างของพาลาดินและทำให้เกิดบาดแผลเล็กน้อย แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นแทบจะสังเกตไม่ได้ พลังชีวิตของกอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาโดน ดาบศักดิ์สิทธิ์ ก่อนหน้านี้ ในทางกลับกัน พาลาดินได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยจากบาดแผลที่สีข้าง ความป้องกันของพาลาดินได้ลบล้างความเสียหายส่วนใหญ่ แต่ถึงกระนั้น บาดแผลก็ทำให้พาลาดินเคลื่อนไหวได้อย่างไม่คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อน ฝูงชนผู้ชมที่กระซิบกระซาบได้มารวมตัวกันเพื่อดูการดวล คนกลางนี้ ฉันเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคนแบบเขาที่เดินทางไปท้าทายคนที่แข็งแกร่ง คนที่ล่ามอนสเตอร์และผู้เล่นที่แข็งแกร่ง โดยอาศัยเพียงทักษะดาบของพวกเขา เขาอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น มีข่าวลือมากมายแพร่สะพัดเกี่ยวกับกองจีบนทวีปแวร์ซาย เลเวลของกอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า ต่ำและเขามีความเสี่ยงต่อการโจมตีของพาลาดินมาก แม้ว่าเขามีทักษะการต่อสู้ แต่ความแตกต่างของเลเวล แปดสิบ ก็จะทำให้เขาหมดแรงในที่สุด นอกจากจะไม่มีเกราะแล้ว ค่าป้องกันของเขาก็ค่อนข้างต่ำ แต่นี่คือเป้าหมายของเขา มีเพียงการต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าฉันเท่านั้น ที่ฉันจะหวังพัฒนาเทคนิคดาบของฉันได้ ฉันต้องคิดและลงมือให้เร็วกว่านี้ ฉันจะต้องฝึกฝนเป็นเวลานานหากฉันจะมีความหวังที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีความได้เปรียบอย่างท่วมท้น ได้ไม่เช่นนั้นฉันก็จะแพ้ให้กับความแข็งแกร่งของทักษะและเวทมนต์ของพวกเขา กอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า ไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์เท่านั้น เขายังต่อสู้กับมอนสเตอร์ในแหล่งล่าสัตว์ ซึ่งเขาไม่รู้จักชื่อ เผชิญหน้ากับมอนสเตอร์ที่ไม่รู้จักในภูมิประเทศที่ไม่คุ้นเคย เขาเพียงแค่กระโจนเข้าสู่การต่อสู้ และเก็บการคิดไว้ทีหลัง เช่นเดียวกับกอมจีคนอื่นๆ เป้าหมายของกอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า ไม่ใช่การไปถึงเลเวลสูง เป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือการพัฒนาสมาธิ โดยการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เนื่องจากเขาไม่มีเวทมนต์และความสามารถใดๆ เขาจึงทำได้เพียงพึ่งพาทักษะดาบและการเคลื่อนไหวของเขาเท่านั้น ขณะที่ออกค้นหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งทั่วทวีปแวร์ซายกอมจี สี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้ต่อสู้กับมอนสเตอร์มานับไม่ถ้วน กอมจีทุกคนตั้งแต่หมายเลข หกถึงห้าร้อยห้า กำลังเดินทางเพื่อขัดเกลาทักษะดาบของพวกเขา และด้วยการทำความดีระหว่างทาง พวกเขาก็ได้ทำหน้าที่ในฐานะนักรบด้วย แม้ว่านี่จะไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุดในการเพิ่มเลเวลแต่ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทุกรูปแบบก็ได้รับจากการทำเช่นนี้ ในขณะเดียวกัน กอมจีหกคนแรกกำลังทำอาหารและกินอาหารจำนวนมากที่ปราสาทเซราบู รู้สึกหนาวจังเลยนะ ตอนนี้ลูกศิษย์จะไปหมดแล้ว กอมจีสองยิ้มหลังจากได้ยินคำพูดของกอมจี ก็จริง พวกเราไม่ค่อยได้พักผ่อนแบบนี้บ่อยนักหรอก จริงด้วย กอมจีสามเสริมขึ้น ฉันมั่นใจว่าลูกศิษย์จะได้รับประโยชน์อย่างมากจากประสบการณ์ของพวกเขาในโลกนี้ กอมจีซีและกอมจีห้าก็ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย หากใครปรารถนาที่จะเสริมสร้างทักษะดาบของตนเอง เขาจะต้องเสริมสร้างตนเองก่อน หากพวกเขาได้รับประสบการณ์การต่อสู้จริงมากขึ้น ทักษะดาบของพวกเขาก็จะต้องพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอน นั่นก็จริง กอมจีรู้สึกพอใจและเริ่มกินและดื่มต่อ อย่างที่คาดไว้ มันเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่ส่งลูกศิษย์ออกไปฝึกฝนด้วยตนเอง แน่นอน ท่านอาจารย์ กอมจีสองยิ้มเมื่อเรื่องคลี่คลายแล้ว เขากับครูฝึกคนอื่นๆ ก็เริ่มกินอาหารด้วย อาหารได้รับการจ่ายเงินโดยลูกศิษย์ นักเรียนไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินระหว่างการฝึกฝน และครูฝึกสามารถนำเงินนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นได้อย่างแน่นอน ตามตรรกะนี้ นักเรียนทุกคนจึงได้รับคำแนะนำอย่างหนักแน่น ให้บริจาครายได้ของพวกเขาให้กับครูฝึก ในเทือกเขายูโรทิปดาร์กเอล และมนุษย์ทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในที่ราบแห่งความสิ้นหวังได้มารวมตัวกัน ผู้นำของแต่ละเผ่าพันธุ์ได้มารวมตัวกันอย่างสันติ พวกเขาได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว แม้จะมีความแตกต่าง เพื่อต่อสู้กับศัตรูร่วมกัน กองทัพอันเดดนึกว่าแกหนีไปแล้วซะอีก เนโครแมนเซอร์กล่าวกับวีด้วยน้ำเสียงดูถูก อย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นสีหน้าหงุดหงิดของวีเขาก็เสียใจในทันที เมื่อกลับมายังเทือกเขาหินวีได้ใช้ความสามารถในการแปลงร่างประติมากรรมของเขาเพื่อเปลี่ยนร่างเป็นออก ออกอ้วนท้วมและหยิ่งยโสคาริชวี มีปากที่เต็มไปด้วยฟันที่น่ากลัว ดวงตาที่ดูร้ายกาจ และจมูกที่ไหลอยู่ตลอดเวลา ความน่าเกลียดนี้แม้จะไม่เป็นที่ชื่นชอบของมนุษย์นัก แต่ก็สร้างความประทับใจให้กับออกมาก และช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ของเขาให้มากขึ้น สถานการณ์ของกองทัพอันเดดเป็นอย่างไรบ้าง วีตึกถาม เหลืออีกเพียงสองวันพวกมันก็จะมาถึงลิชัยจะแยกตัวออกจากกองทัพหลักของบันคารและนำกองกำลังส่วนหนึ่งมาจากภูเขาทางทิศตะวันออกเราต้องเตรียมพร้อมเมื่อกองทัพอันเดดมาเพื่อแพร่ความตายไปทั่วดินแดน กองทัพอันเดดจะเคลื่อนทัพมาจากหลุมขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออกของภูเขา เขาสามารถเห็นหมอกสีแดงที่น่าสะพรึงกลัวลอยขึ้นมาจากทิศทางของหลุม มันมีสีดำคล้ำและเปื้อนดิน ควันจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังไหลออกมาจากหลุมและค่อยๆ เปลี่ยนสีท้องฟ้าทั้งหมดให้เป็นสีแดงเข้ม มันจะต้องเป็นกองทัพขนาดใหญ่โตอย่างยิ่ง เนโครแมนเซอร์อธิบายว่า เมื่อท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงสนิท เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น พลังเวทมนต์ของชัยจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และกองทัพ undead จะเริ่มเคลื่อนทัพ ทันใดนั้นวีก็ได้ยินเสียงในหูของเขา ดอกจันวีฉันมาถึงตีนเขาแล้ว เขาได้ยินเสียงของมาปันพูด ในที่สุดมาปันก็มาถึงหลังจากข้ามที่ราบแห่งความสิ้นหวังพร้อมกับเกวียนที่บรรทุกแท่งเงินและลูกธนูจากอาณาจักรโกเซนให้เต็มคัน การเลือกที่จะเป็นพ่อค้าไม่ใช่ความคิดที่ดี เว้นแต่คุณจะขยันขันแข็งมาก มีหลายสิ่งจำเป็นเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำกำไรจากการซื้อขายสินค้า อันดับแรก คุณต้องเรียนรู้ราคาตลาดในท้องถิ่น และปรับปรุงชื่อเสียงของคุณกับชาวบ้านในท้องถิ่นให้มากที่สุด ชนชั้นนักรบแข็งแกร่งขึ้นจากการล่าสัตว์ในแหล่งล่าสัตว์หรือดันเจียน ในขณะที่พ่อค้าต้องเดินทางไปขายสินค้าแทน ชนชั้นพ่อค้ามีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงในเมืองต่างๆ มากที่สุด ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน พ่อค้าก็จะได้รับการยอมรับอย่างง่ายดายและเพิ่มชื่อเสียงของพวกเขา ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ พ่อค้าจึงได้รับ quest ง่ายขึ้นมาก และเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเข้าไปในร้านค้า พวกเขาก็จะได้รับ quest ทุกประเภทที่เหมาะสำหรับพ่อค้า ตั้งแต่การค้นหาริบบิ้นที่หายไปไปจนถึงการอ่านและสรุปหนังสือ เมื่อพวกเขาได้รับประสบการณ์และข้อมูลในปริมาณที่เหมาะสม quest ที่สำคัญมากอาจปรากฏขึ้น ทำให้สามารถลงทุนในเมืองหรือจังหวัดได้ เมื่อถึงระดับชื่อเสียงที่กำหนดแล้วก็สามารถซื้อสินค้าทั้งหมดได้ถูกลง และซื้อสินค้าพิเศษที่ไม่ค่อยมีขายได้ด้วย ความฝันของมาปันคือการหารายได้ให้เพียงพอที่จะซื้อหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ดอกจัน แล้วฉันต้องทำยังไงต่อล่ะ มันคงลำบากน่าดูที่จะเอารถเข็นผ่านภูเขาไปได้ ดอกจัน รอตรงนั้นก่อน เดี๋ยวฉันจะส่งคนไปนำทางให้ วีได้ชี้ไปที่ออกบางตัว พวกแกชวีเกิลชวีเดชปีเดชวีสั่งพวกเรามาเลย มีมนุษย์อยู่ที่ตีนเขากำลังนำสินค้ามาให้พวกเราด้วยเกวียน พาเขามาที่นี่ และระวังอย่าทำให้เขาตกใจ เข้าใจแล้วชวีเดชวีผู้ออกออกตัวไปโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว มาปันกำลังพักผ่อนขณะรอวีเขาข้ามที่ราบแห่งความสิ้นหวังมาแล้ว และตอนนี้ก็อยู่ที่ภูเขา ภูเขานั้นเขียวชอุ่ม มีนกร้องเจ้ยแจ้วในป่าทึบ และสายลมเย็นสบายพัดผ่านที่ราบเบาๆ รู้สึกดีจริงๆ ที่ได้มาที่นี้ มาปันหลงใหลในทัศนียภาพ มีแม่น้ำไหลเอื่อยอยู่หน้าเทือกเขา แม่น้ำใสเต็มไปด้วยปลา และกวางและยีราฟจำนวนมากกำลังเล็มหญ้าอยู่ในที่ราบ ภูเขานี้ดีที่สุดจริงๆ มาปันพอใจกับวิวทิวทัศน์มาก เนื่องจากเขาเป็นพ่อค้าเขาจึงเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เสมอ เมื่อเดินทางดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยข้ามภูเขา เทือกเขานี้ทำให้เขานึกถึงตอนที่เขากับพีเดินทางไปยังอาณาจักรเวกัน เทือกเขาหินนั้นงดงามตระการตาจริงๆ แต่หน้าผาหินมากมายทำให้ยากต่อการเดินทาง ใกล้กับยอดเขา ต้นไม้ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ลมพัดเย็นเล็กน้อย แต่การเดินทางในสภาพอากาศแบบนี้ก็สมบูรณ์แบบ มาปันรู้สึกว่าภูมิประเทศคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ฉันเคยมาที่นี้มาก่อนหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกของฉันที่มาที่นี้อย่างแน่นอน แต่เมื่อเห็นที่นี่ แต่มันก็เปลี่ยวมาก มาปันไม่น่าจะเคยเห็นที่นี่มาก่อน อย่างไรก็ตาม เขารู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด แม้แต่เมฆหิมะใกล้กับยอดเขาก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ฉันเคยเห็นที่ไหนกันนะ พวกออกำลังลงมาจากภูเขา มาปันส่งมอบรถม้าให้กับพวกออกด้วยมือที่สั่นเทา เมาอึก รถข้าดูแลเอง มาปันรู้สึกหน้ามืดและงุนงงขณะฟังพวกออทำไมพวกเขาถึงทำตัวแบบนี้ อ๋อใช่แล้วหอเกียรติยศ ฉันเห็นภูเขาเหล่านั้นในวิดีโอของหอเกียรติยศ มาปันรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่ามีตัวแบบนี้อยู่จริง นี่มันอะไรกันชวิ ออกถามขณะโบกเงาของเขา มนุษย์ พาไปหาคาริชวี ชวีกดวิด พวกออกเริ่มปีนขึ้นภูเขาอีกครั้ง แบกภาระที่มาปันต้องดิ้นรนกว่าจะนำมาถึงได้อย่างง่ายดาย มาปันเดินตามพวกออกอย่างประมาขณะที่พวกเขานำทางเขา และเมื่อเขาเห็นป้อมปราการของดาร์กเอล เขาก็ร้องไห้ด้วยความโล่งใจ ถึงแล้ว นี่คือจุดหมายปลายทาง ข้างหน้าพวกออกคือวีดอ แปลงร่างเป็นคาริชวี ขอบคุณสำหรับงานหน้ามาปันชวีเกา เสียงชวีฟังดูคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด มาปันตระหนักว่าคาริชวีที่แท้จริงคือวีเดที่ปลอมตัวมา เขากำลังแกล้งเป็นออก วี สถานการณ์นี้มัน เรื่องยาวชวี เดี๋ยวค่อยคุยกัน ตอนนี้ถึงเวลาเริ่มต้นแล้วลูซีละ วีได้พบกับช่างตีเหล็กที่ถูกเนรเทศในหมู่บ้านชื่อลูซีละ ชวิชิต ที่นี่ มาเริ่มตีอาวุธกัน เข้าใจแล้ว ช่างตีเหล็กมนุษย์รีบนำวัสดุจากเกวียนไปยังโรงตีเหล็ก และเริ่มทำงานกับมัน เมื่อติดตั้งอุปกรณ์อย่างเหมาะสม มนุษย์อและดาร์กเอลจะสร้างความเสียหายให้กับอันเดดได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ดาร์กเอลหยิ่งยโสและไม่อยากเชื่อฟัง ชิชาแค่ทำจากเงินเท่านั้นเอง อาวุธยาปาก พวกนี้มันอะไรกัน ดาบมีครินของเราไม่ดีกว่าหรอกหรือ อาวุธที่พวกแกเรียกว่าหยาบพวกนี้แหละ จะสำคัญมากในการต่อสู้ วีได้กล่าว วีได้ใช้เงินทั้งหมดของเขาไปกับอาวุธหยาบเหล่านี้ ซึ่งตอนนี้พวกดาร์กเอลกำลังพยายามทิ้ง อย่างไรก็ตาม พวกออกชอบเขาและไม่ว่าอะไร อาวุธของข้าแข็งแกร่งมากเชวีเกา มันเงาวับเลย พวกออกที่หัวอ่อนค่อนข้างพอใจกับอาวุธเงินใหม่ของพวกเขา แผนการของวีในการต่อสู้กับกองทัพอันเดดใกล้จะดำเนินการแล้ว คราวนี้กลยุทธ์ของวีในการต่อสู้กับกองทัพอันเดดไม่ได้เป็นการด้นสด พวกออจะเป็นทัพหน้า และพวกดาร์กเอลจะอยู่แนวหลัง ในฐานะนักวางแผน เขาจัดวางตำแหน่งของพวกเขาด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ลูกธนูเงินที่มาปันนำมาถูกแจกจ่ายให้กับพวกดาร์กเอลในทันที พลธนูของพวกเขาน่าทึ่งมาก แม้ว่าพวกเขาจะใช้เพียงธนูและลูกธนูไม้โอ๊กก็ตาม พลังของพวกเขาไม่ควรมองข้าม การเตรียมพร้อมสำหรับสงครามใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ พวกออและดาร์กเอลเกือบจะรวมตัวกันเสร็จแล้ว พวกดาร์กเอลสร้างกำแพงปราสาทเสร็จแล้ว นอกจากนี้ยังมีการขุดสนามเพลาะหน้ากำแพง ความแตกต่างของความสูงจะทำให้ป้องกันการล้อมมาได้ง่ายขึ้น พวกเอลรวมตัวกัน และพวกออกก็แห่กันมา พวกมนุษย์ได้รับคำสั่ง และเริ่มเสริมความแข็งแกร่งให้กับปราสาท ในที่สุดปราสาทก็สร้างเสร็จ มันใหญ่โตและสวยงาม กำแพงยาวเหยียดถูกสร้างขึ้นตามแนวสันเขาทั้งหมด บนยอดหอคอยแต่ละแห่ง มีหม้อต้มน้ำมันดินเดือด ตอนนี้พวกเขากำลังทำประตูไม้โอ๊ก ปีเกือบจะดูแลการสร้างแนวป้องกันจนเสร็จสิ้นแล้ว แต่ถ้ามองใกล้ๆ มันก็ถูกสร้างขึ้นอย่างหยาบปาก โดยรวม ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ นั่นเป็นเพราะพวกออกขี้เกียจและโง่มาก พวกดาร์กเอลทำงานของพวกเขาอย่างถูกต้อง แต่มีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกัน ไม่เป็นไรหรอก พวกอันเดดไม่ค่อยฉลาด วีดิกไม่อยากทำแต่เขาก็ถูกบังคับให้ละทิ้งการดูแลส่วนสุดท้าย เพื่อมอบชีวิตให้กับประติมากรรมมากขึ้น แน่นอนว่าการสร้างเพียงชิ้นเดียวหมายความว่าฟีจะเสียเลเวลไปอีกสองเลเวล กลยุทธ์มือใหม่อาจจะพยายามสร้าง หนึ่งร้อย ชิ้นอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ถึงเวลาสร้างประติมากรรมเพิ่มเติมแล้ว ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ คุณจะคาดหวังว่าจะทำ quest ระดับ A สำเร็จได้โดยไม่ทำอะไรพิเศษเลย ไม่ได้หรอก น้ำตาของวีเดเฮิร์ตแห้งขณะที่เขาสร้างประติมากรรมชิ้นแรกเสร็จ ทุกครั้งที่ประติมากรรมได้รับชีวิต เลเวลของเขาก็จะลดลงสองเลเวล แม้ว่ามันจะเจ็บปวดใจ แต่ก็เป็นการลงทุนที่จำเป็น เหลืออีกเพียงสองวันก็จะถึงการเผชิญหน้ากับกองทัพอมตะ ในช่วงเวลานั้นเลเวลของวีเดลดลงเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อเขามอบชีวิตให้กับไวเวิร์นอีกเก้าตัว